โอ้เจ้าดอกลันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น โอ้เจ้าดอกลันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็มาพบกับคุณครูพรศิริรักษ์แก้วพิทักษ์หรือคุณครูกุ๊กกิ๊กนะคะ สำหรับในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องดอกไม้แสนสวยค่ะ แล้วเด็กๆรู้จักดอกไม้ชนิดไหนกันบ้างคะ งั้นเรามารู้จักดอกไม้ชนิดแรกกันเลยค่ะ นี่นะคะนี่คือดอกทานตะวันค่ะดอกทานตะวันจะมีดอกสีเหลืองนะคะแล้วก็มีเกสรตรงกลางค่ะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ต่อมาค่ะนี่ค่ะนี่คือดอกมะลินะคะดอกมะลิจะมีกลิ่นหอมค่ะมีสีขาวค่ะส่วนใหญ่จะนิยมนำมาร้อยเป็นพวงมาลัยเพื่อนำไปไหว้พระนะคะ ต่อมาค่ะนี่ค่ะนี่เลยนี่คือดอกกุหลาบนะคะดอกกุหลาบมีหลากหลายสีมากเลยนะคะเช่นสีขาวสีแดงสีชมพูสีเหลืองนะคะหรือว่าสีส้มค่ะดอกกุหลาบจะมีกลิ่นที่หอมค่ะแล้วก็ลำต้นของดอกกุหลาบนะคะจะมีหนามแหลมคมนะคะเวลาเด็กๆจะหยิบจับต้องระมัดระวังด้วยนะคะต่อไปค่ะนี่เลยนี่คือดอกบัวดอกบัวส่วนใหญ่จะนิยมนำไปไหว้พระค่ะ นี่เป็นตัวอย่างของดอกไม้ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆรู้จักนะคะ ค่ะต่อมานะคะเป็นประโยชน์ของดอกไม้ค่ะประโยชน์ของดอกไม้ข้อที่1ก็คือช่วยทำให้ธรรมชาติของเราน่าอยู่ค่ะทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะสบายตาค่ะประโยชน์ข้อที่2ก็คือว่าดอกไม้สามารถนำมาทำอาหารได้นะคะเช่นดอกอัญชันค่ะเราสามารถนำมาทำน้ำอัญชันได้นะคะต่อมาก็คือดอกขจรค่ะดอกขจรสามารถนำมาผัดได้นะคะ และมีดอกไม้อื่นๆอีกมากมายหลายชนิดนะคะ ส่วนวิธีการดูแลรักษาดอกไม้ก็คือการใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินค่ะแล้วก็เด็กๆคะเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องดอกไม้แสนสวยกันไปแล้วนะคะคุณครูก็มีใบงานให้ทำนะคะวันนี้ให้เตรียมใบงานแผ่นนี้เลยค่ะแล้วก็เตรียมสีเทียนด้วยนะคะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะระบายเกสรของดอกทานตะวันนะคะ สีน้ำตาลนะคะ นี่เป็นเกสรของดอกทานตะวันนะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นกลีบดอกค่ะ นี่สีเหลืองค่ะ ค่อยๆระบายนะคะใจเย็นๆ อย่าลืมระบายสีพื้นด้วยนะคะ ระบายสีพื้นด้วย อ้าว นี่ค่ะ ผลงานของคุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะผลงานของคุณครูสวยไหมคะ เด็กๆคะถ้าเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมส่งผลงานนะคะ กลับมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ค่ะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ